กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับเกมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันศุกร์สุดเหงาใจที่ 18 กรกฎาคม ปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากเป็นแค่ 5 คู่เช่นเคยนะฮะและเราก็จะอยู่ในศึกของเดนมาร์กแซลิกาเอ็นนอร์เวย์ที่เปลิเกนฟินแลนด์ไวคาริกาแล้วก็โรมาเนียลีกาวันนะครับ โดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของวีบอกเปิดบ้านกับโคเปนเฮเกนคู่ที่2นะครับชาร์บอก08เปิดบ้านกับโรเซนบอกและคู่ที่3คอตกาเปิดบ้านกับอินเตอร์ตูคูคู่ที่4นะครับเฮอร์เมนสตัดเปิดบ้านกับเมการ็อกโรบูส และคู่ที่5คู่สุดท้ายนะครับไคเอโอวาเปิดบ้านกับอาร์เจส แล้วก็สำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของเราในวันนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยนะครับสามารถพิมพ์ตอบทีมที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าคู่นี้นะครับสกอร์จบลงที่อะไรแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา5ทุ่มตรงแล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือว่าจะเป็นหน้าของคอมเมนต์กันได้นะครับผมแปะลิงก์ทิ้งไว้ทั้ง2ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด24ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ ไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของเดนมาร์กแซดเอนะครับโดยจะเป็นหน้าวีบล็อกเปิดบ้านกับโคเปนเฮเกนในเวลาเที่ยงคืนตรงนัดนี้ก็จะเป็นนัดแรกในการเปิดซีซั่นอีกด้วยนะฮะ โดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของโคเปนเฮเกนต่อที่1เมตรส่วนราคา2ไหลออกมาอีก1กิกนะครับอยู่ที่ 0.75 และกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึง12 ครั้งเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางฝั่งโคเปนเฮเกนที่สามารถชนะไปได้ถึง7ครั้งเสมอ2วีบอกชนะไปอีกเพียงแค่3ครั้งซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของโคเปนเฮเกนที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับที่1-0และถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านวีบอกนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก4ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู1ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่2ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสุดอีก2ครั้งซึ่งนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเอาบอกไปนะครับที่2-0ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง7ครั้งยันเสมอไปอีก3โดยเฉลี่ยยิง 1.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.2 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้เข้าไปได้ถึง7ครั้งจบเกมสูงอีก3ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะฮัมบูร์กไปได้นะฮะที่1-0 เราจะลองมาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านวีบอกนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก2ครั้งโดยจะมีเสมอริงบี้ไปนะครับที่ 1-1 แล้วก็แพ้กับโคเปนเฮเกนไปอีก 1-0 นัดต่อมาก็สามารถเอาชนะเอาบอกที่ 3-1 แล้วก็แพ้กับเวเจลอีก 1-0 ชนะเอาบอกที่ 2-0 นะครับในเกมอุ่นเครื่องส่วนทางฝั่งของโคเปนเฮเกนนะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับโดยจะมีชนะอาฮุสที่ 3-1 ชนะวีบอกไปอีก 1-0 ชนะบอนบี้ไปได้อีก 3-0 ชนะแดนเดอร์ที่ 4-0 นะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านของโรโดโกเลสไปอีก 0-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะฮะสำหรับนัดแรกในการเปิดซีซั่นนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านวีบอกนะฮะก็แอบน่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะฮะที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอพนักของแชมป์ในซีซั่นที่แล้วนะครับสำหรับซีซั่นที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านวีบอกพวกเขาจบในลำดับที่8นะครับผมและแถมผลงานของพวกเขาเองนะก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้อีกด้วยนะครับโดยเฉพาะผลงานในบ้านนะที่4นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับแถมภาพรวมของพวกเขานะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะ ส่วนฝั่งของโคเปนเฮเกนนะครับผมอาจจะมีสะดุดเสมอไปบ้างนะครับแต่ว่าภาพรวมถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีกว่ามากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของภาพรวมจากทุกรายการและก็ผลงานนอกบ้านนะครับอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้าของโคเปนเฮเกนนะครับที่ จุด 5 นะครับผม เรามาต่อกันคู่ที่2เลยนะครับในศึกของโนเวที่เปลิเกนโดยจะเป็นหน้าชาบอก 08 เปิดบ้านจับโรเซนบอกนะครับในเวลา5 ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดที่เสมอนะครับส่วนกระแพงสูงต่ำที่3เมตรณปัจจุบันนะเจ้าบ้านช้าบอกนะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่6แข่งไป13ครั้งชนะ5เสมอ6แพ้อีกเพียงแค่2ครั้งเองนะครับยิงใน22เสียไป12เก็บมาได้21แต้มส่วนฝั่งโรเซนบอกนะครับผมก็อยู่ไม่ไกลนะครับในลำดับที่5แข่งไป15ครั้งชนะ7เสมอ5แพ้อีก3ครั้งยิงใน17เสียไป14เก็บมาได้26แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้ก็เจอมาถึง15ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งชาร์บอกที่สามารถชนะไปถึง7ครั้งเสมอ3โรเซนบอกชนะไปอีก5ครั้งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของโรเซนบอกที่เปิดบ้านยันเสมอไปนะฮะที่2-2โดยจะเป็นการเจอกันในบอลถ้วยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านชาบอกนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งเสมอ4แพ้ไปเพียงแค่2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้เข้าวิวได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงอีก3ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับคริสเตียนซุนมานะครับที่0-0ส่วนฝั่งของโรเซนบอกเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่3ครั้งเสมอ4แพ้ไปอีก3ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้เข้าวินได้เพียงแค่2ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีก3ครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะฮามคามไปนะครับที่2-0 แล้วถ้าเรามาดูผลการในบ้านของเจ้าบ้านชาร์ปบอกนะครับโดยที่ 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้เพียงแค่ 1 ครั้ง โดยจะมีชนะฮามคานไป 4-0 แล้วก็แพ้กับทอมโซ่อีก 1-0 นะครับนัดต่อมาคือการเสมอไบรท์บิก 1-1 ชนะฮาวเกซุนที่ 3-1 และก็สามารถชนะไวกิ้งให้1-0 ทางด้านของโรเซนบอกเองนะครับผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้อีก 3 ครั้งเลยนะครับโดยจะมีเสมอกับทางด้านของคองสวิงเกอร์ที่ 2-2 แล้วก็แพ้กับโบโลกิมอีก 4-0 นัดต่อมาคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะเฟลิกซ์สัตที่ 2-0 นะครับแล้วก็แพ้คิดเตนซูมิก 4-1 แพ้ซานเดฟยอไปอีก 2-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านชาร์ปบอกนะฮะก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของอันเดอร์ฮิมนะครับผมแล้วก็ไอมาเซอร์นาที่ยังมีการบาดเจ็บไปอยู่ทั้งคู่นะครับและตัวชูโรงหลักของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของอารากี้ซันยางเดนิเอลคาสบักวิกเตอร์ฮาวเซนแล้วก็เซอร์เดอยาเซเตอร์นะครับส่วนทางฝั่งโรเซนบอกนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานหน้าของโนอาซาซาแล้วก็สแวเรนีมันนะครับส่วนตัวชูโรงหลักๆของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อหน้าโอเล่เซลเนส โนอาโฮมนะครับผมดิโนอิสลาโมวิชแล้วก็เอมิลคอราเซนเซเดนะครับ เราฝั่งของเจ้าบ้านชาบอกนะครับผลงานของพวกเขาก็ถือว่าแอบจะหนักไปที่เสมออยู่เหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะผลงานในบ้านนะครับที่5นัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งยันเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งนะครับ แต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าทางด้านของทีมเยือนมากๆเลยนะครับส่วนทางฝั่งโรเซนบอกนะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับโดยที่พวกเขาสามารถชนะเพียงแค่1ครั้งและแถมภาพรวมจากทุกรายการนะครับที่6นัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งหาชัยชนะเจอเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแถมนัดล่าสุดอีกด้วยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอวางไว้ในด้านของชาร์ปบอกนะครับที่เสมอนะครับผม เรามาต่อกันคู่ที่3นะครับในศึกของฟินแลนด์ไวคาริก้านะครับโดยจะเป็นน้อง KTP คอตก้าเปิดบ้านกับอินเตอร์คูในเวลา4ทุ่มตรงนะครับในแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าอินเตอร์ตูคูนะครับต่อที่1เมตรครึ่งส่วนราคา2ล้านลงมาอีก1กีบที่1เมตร25และก็แพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่3เมตรถึง3เมตร25นะครับ โดยปัจจุบันเจ้าบ้านคอตก้าเองนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่12นะครับแข่งไป15ครั้งชนะ2เสมอ4แพ้ไปอีก9ครั้งยิงได้16เสียไป36เก็บไปได้อีกเพียงแค่10แต้มส่วนทางฝั่งทีมใหญ่อินเตอร์ตูคูนะฮะตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไป15ครั้งชนะ9เสมอ6แล้วก็ไม่แพ้กันเลยนะครับยิงได้30เสียไป10เก็บไปได้อีก33แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมันนี้ก็เจอมาถึง8ครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูที่สามารถชนะไปถึง7ครั้งคอตก้าชนะไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับซึ่งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งอินเตอร์ตูคูที่สามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ถึง5-0 หลังจากเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านคอตก้าเองนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้ง เสมอ 3 แพ้ไปอีก 6 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้1ลูกต่อเกม เสียประตู 2.2 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้เขาวิ่งมาได้ถึง 3 ครั้ง จบเกมสุบอีก 5 ครั้งนะครับ โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของโอรูมานะครับที่3-2 ส่วนทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 6 ครั้ง แล้วก็ยันเสมอไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.9 ลูกต่อเกม เสียประตู 0.7 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้เข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสุบอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านเอาชนะยาโรไปนะครับที่3-1 หลังจากเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านคอตก้านะครับโดยที่ 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 1 ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยจะมีแพ้โอรูที่ 3-1 เสมอฮาก้าไปอีก 0-0 แล้วก็เสมอให้กับทางด้านของมาริฮามไปอีก 2-2 นัดต่อมาคือการที่สามารถเอาชนะยาโรที่ 3-2 นะครับ แล้วก็เสมอให้กับทางด้านของกานิสตันเฮลชิงกิที่ 0-0 ส่วนทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูนะครับผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้ง ยันเสมอไปอีก 2 ครั้งนะครับ โดยจะมีเสมอมาริฮานที่ 2-2 แล้วก็สามารถชนะไซนาโจเอที่ 1-0 นัดต่อมาก็ชนะยาโรไปอีก 1-0 นะครับ เสมอกับกานิสตันเฮลชิงกิไปอีก 2-2 แล้วก็สามารถชนะทางด้านของฮาก้าที่1-0 สภาพความพร้อมของเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านคอตก้าเองนะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับผมและตัวชูโรงหลักเองนะครับก็จะเป็นชื่อหน้าของคอนสแตนติน เอ็ดลุน เพเตอรี่ฟอร์เซล มิเชลกราสัน แล้วก็ลานเกลนะครับทางหน้าของอินเตอร์โตคูเองนะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดและตัวชูโรงหลักๆนะครับก็จะเป็นชื่อหน้าบิสมาร์คอัมโปโฟคริสเตียนเลกโบนะครับ ยัสเซ่ทัวมิเนนแล้วก็อองตวนเอสซอมบานะครับ สำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกกันตามตรงเลยครับว่าผลงานถือว่าสวนทางกันแบบสุดๆเลยครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านคอตก้านะฮะผลงาน10นัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเองนะครับและแถมผลงานในบ้านของพวกเขาเองนะฮะที่8นัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งชนะได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับส่วนทางด้านทีมแม่อินเตอร์ตูคูนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะผลงานในเกมลีกในซีซั่นนี้นะฮะพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับแถมนี้ก็เป็นจ่าฝูงซึ่งการไปเยือนของพวกเขาในวันนี้นะครับผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะกินนิ่มตามเคยเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้าอินเตอร์ตูคูนะฮะที่1เมตร25นะครับผม เรามาต่อกันคู่ที่4เลยนะครับในศึกของโรมาเนียลีกาวันนะฮะโดยจะเป็นนัดที่2จากเปิดซีซั่นมานะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของเฮอร์เมนสตัดเปิดบ้านกับเมกาล็อกโลบูสในเวลา5ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของเฮอร์เมนสตัดนะครับแต่ที่1เมตร25ส่วนราคา2ไหลมาอีก1ที่1เมตรแล้วก็แพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งครับ โดยปัจจุบันเจ้าบ้านเฮอร์เมนสตัดนะครับตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่11เลยครับแข่งไป1ครั้งแล้วก็เสมอไปนะฮะยิงได้1เสียไป1เก็บมาได้อีกเพียงแค่1แต้มส่วนฝั่งของเมตาร็อกโลบูสนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่16เลยนะครับแข่งไป1ครั้งแล้วก็แพ้มานะครับยิงได้1เสียไป4แล้วก็ไม่มีสักแต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอไปเพียงแค่3ครั้งเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งเฮอร์เมนสตัดที่สามารถชนะเพียงแค่1ครั้ง ยันเสมอไปอีก2ครั้งติดเลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันก็จะเป็นเมื่อปี 2021 นะฮะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเมตาร็อกโลบูทที่เปิดบ้านยันเสมอมานะครับที่1-1 ส่วนทางด้านของฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเฮอร์เมนสตัดนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง เสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้เข้าไปได้ถึง 6 ครั้ง จบเกมสู่ไปอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่บุกไปยันเสมอให้กับทางด้านของสเตโอบูคาเรสที่1-1นะครับ ส่วนทางฝั่งของเมตาร็อกโลบูนะครับ ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง เสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิง 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.4 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้เข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้ง จบเกมสู่ไปอีก 5 ครั้งนะครับ นัดล่าสุดนะครับคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของ CS p a u l e s t i เป็นฮะที่ 7-0 เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะฮะ เราจะเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเฮอร์เมนสตัดนะครับโดยที่ 5 นัดล่าสุดวันนี้ ก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้ง เสมอ 1 แพ้ไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้ง โดยจะมีแพ้โกเรียบูซัวนะครับที่ 2-0 เสมอปิโตรุนเปเอสติปีก 1-1 แล้วก็สามารถเอาชนะลาปิดบูคาเรสที่ 2-1 ชนะอารัตไปอีก 3-0 แล้วก็ชนะโปลิเทริกาไอซี่ไปได้อีก1-0นะครับส่วนฝั่งของเมตาร็อกโลบูนะฮะผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 1 ครั้ง ยันเสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 ครั้งนะครับ โดยจะมีแพ้กับสเตโอบูคาเรสไปที่ 3-1 แล้วก็เสมอกับทางด้านของสโคล่าเลซิต้าไปอีก 1-1 ครับ นัดต่อมาก็สามารถชนะซิซิลิต้าเมคูเรียที่3-2 แล้วก็แพ้กับทางด้านของวอลูทารีไปอีก 1-0 เสมอกับทางด้านของโปลิเทริกาไอซี่ไปอีก1-1นะครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับ เดี๋ยวเราฟังของเจ้าบ้านเฮอร์เมนสตัดนะฮะ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มต่อจากนัดล่าสุดนะครับผม และตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับ ก็จะมีชื่อหน้าของอันโตนี อีวานอฟ เซอร์กิโอบัส แล้วก็ออเรลิอองชิตูนะครับ ส่วนทางฝั่งของเมตาร็อกโลบูทก็เช่นเดียวกันนะครับผม ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มต่อจากนัดล่าสุด ส่วนตัวชูโรงหลักๆนะครับ ก็จะมีชื่อหน้าของดาเนีย ซาบาเตอร์ อูโนคาวันโย สเตฟานวาซิส และก็ดากอสฮุยบานนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านเฮอร์เมนสตัดนะฮะ นัดที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ โดยการที่เขาสามารถบุกไปยันเสมอกับสเตโอเบอร์คาเลสมาที่1-1 ส่วนทางฝั่งของเมตาล็อกโลบูเองนะครับผมทีมน้องใหม่นะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะฮะ นัดที่แล้วนะครับผมก็โดนทางด้านของยูนิเวอร์ซิตี้เทียครูนะครับถล่มไปได้ถึง4-1 เลยนะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับผมสำหรับนัดนี้นะฮะและด้านฝั่งของเฮอร์เมนสตัดเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเองด้วยนะครับแต่ว่าเรามาดูผลงานของพวกเขาแล้วนะครับผมมักจะชนะไม่ขาดลอยเกือบตลอดเลยนะครับโดย9นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับผมก็จะมีเพียงแค่1นัดเองนะครับที่พวกเขาสามารถเอาชนะอารัตไปได้ที่3-0 ที่เหลือนะครับก็มักจะจบที่ 2-1 และเมื่อ 1-0 เกือบตลอดเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรองมาด้านของ เมตาล็อกโลบูนะครับที่1เมตร25นะครับ แล้วเราก็เดินทางกันมาถึงคู่สุดท้ายนะครับ โดยจะเป็นหน้าของ CS คาอิโอวาเปิดบ้านจากทางด้านของ SCM อาเจสปิเตตินะครับในเวลา 1:30 แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของคาอิโอวานะครับแต่ที่1เมตร25ส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิ๊กที่1เมตร แล้วก็แพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านคาอิโอวานะครับตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่4เลยนะครับแข่งไป1ครั้งแล้วก็เสมอไปนะฮะยิงได้3เสียไป3เก็บไปได้อีกเพียงแค่1แต้มส่วนทางฝั่งของ RJS เองนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่15เลยนะครับแข่งไป1ครั้งแล้วก็แพ้ไปนะฮะแถมยิงไม่ได้ด้วยนะครับเสียไปอีก2แล้วก็ไม่มีสักแต้มอีกด้วยนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึง9ครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งของคราอิโอวาที่สามารถชนะไปถึง5ครั้งเสมอ1 RJ ชนะไปอีก3ครั้งซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของคราอิโอวานะครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่4-3 โดยจะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับเมื่อเดือนที่3ของปีนี้นะฮะ หลังจากเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านคลาอิโอวานะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งเสมอ4แพ้ไปอีก3ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมมานี้เขาวิ่งไปได้ถึง3ครั้งจบเกมสู่ปี6ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่บุกไปยันเสมอกับอารัตมานะครับที่3-3ส่วนทางฝั่งของอาร์เชสเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูดีกว่าไปเล็กน้อยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง7ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีกเพียงแค่2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.6 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมมานี้เข้าวินไปได้ถึง5ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสู่ไปอีก3ครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้ลาปิดบูคาเรสไปนะครับที่2-0หลังจากเรามาดูผลการในบ้านของเจ้าบ้านคาอิโอวานะครับผมโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับโดยที่มีแพ้ลาปิดบูคาเรสไปที่ 2-1 เสมอกับทางด้านของซีฟอาครูปีก 2-2 ชนะดินาโมบูคาเรสที่ 2-1 แล้วก็เสมอกับโบฮีเมียนปรากนะครับปีก 3-3 ชนะฮังการีนไปได้อีก1-0 ตัวฝั่งอาร์เจนะครับผมผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีกว่าไปอีกแล้วนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปถึง4ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับโดยจะมีชนะจิซิเลต้าเมคูเรียที่ 4-0 นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของสเตนติจา 7-9 นะครับไปอีก 1-0 แล้วก็สามารถชนะปิมอเยที่ 2-1 ชนะบินเจโกสุพีไปได้อีก 2-1 นะครับแล้วก็สามารถชนะลีดอมเลียที่ 2-1 สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ งั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะฮะเรื่องฝั่งของเจ้าบ้านไคเอโอว่าเองนะครับผมนัดที่แล้วก็ถือว่าสู้ได้เต็มที่เลยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถบุกยันเสมออารัตได้ที่3-3และแถมผลงาน4นัดล่าสุดจากธุรกิจนี้นะครับพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งยันเสมอไปอีก 2 ครั้งนะครับส่วนผลงานในบ้านเองก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่10นัดล่าสุดที่ในบ้านก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งยันเสมอ 3 แพ้ไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับส่วนฝั่งของ RJ เองนะครับผมอาจจะดูดีกว่าไปประมาณนึงนะฮะแต่ว่าผลงานส่วนมากของพวกเขานะครับจะเป็นการเอาชนะเกมอุ่นเครื่องซะมากกว่าเกือบตลอดเลยนะครับโดยที่7นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ก็จะมีเกมอุ่นเครื่องไปถึง 6 นัดเลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับผมโดยจะเป็นการเปิดบ้านแพ้ลาปิดบูคาเรสต์ไปนะครับที่2-0 ซึ่งจะเป็นนัดแรกที่เปิดฤดูกาลนะฮะแล้วถ้าเรามาเทียบภาษีของคู่นี้กันแล้วนะครับผมส่วนตัวผมก็มองนะฮะว่าทางฝั่งของบ้านคาเอโอวานะครับค่อนข้างจะดูดีมีภาษีมากกว่าเลยครับและแถม head to head ในบ้านของคาเอโอวานะฮะพวกเขาก็ไม่เคยแพ้กับ RJ สักครั้งเลยนะครับผมอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของคาเอโอวานะครับที่1เมตรนะครับ และเป็นไงบ้างผม5คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าจะถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้าหากคู่ไหนถูกใจนะฮะก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับส่วนข้อมูลอันไหนที่ผมตกหล่นไปนะฮะผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับผม แล้วก็5คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้าง โดยที่คู่แรกต่อโคเปนเฮเกนที่ จุด 5 และคู่ที่2นะครับวางช้าบอก 08 ที่เสมอ ส่วนคู่ที่3ต่อไปหน้าของอินเตอร์ตูคูที่1เมตร25นะครับและคู่ที่4รองไปหน้าของเมตาล็อกโลบูทที่1เมตร25ส่วนคู่ที่5คู่สุดท้ายนะฮะต่อไปหน้าของคาราเอโอวานะครับที่1เมตรนะครับแล้วก็ก่อนจะไปเที่ยวกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ